มื้อนี้
ผักนำตัว
ไอ้มาเยี่ยม
อืม
สวนหญ้าเนเปียครับ ย่างเบิ่งชมวิวไปซั่นละ
บรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศ
โอ้
เบิ่งชมบรรยากาศ
บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะโอ้
มาตั้งเทพก็เลยพาผู้เฒ่าแวะมาเล่น
เออมาแวะ
มาเบิ่งชมสวน
เออ มาจากกรุงเทพฯพุ่นล่ะ
<laughs>
ผมว่าชมบรรยากาศเนาะอันนี้ อืม
มาครับ
บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ
เก็ บบักเขือ พุ่นน่ะเผาถ่านพร้อมพุ่นแหล้ว
ดูล่ะ
<laughs>
บรรยากาศแบบบ้านๆ
ฟัง ให้งัวฟังเพลงพร้อม
เพิ่นต้องเปิด
ผมบุญโดมดกอากลาก
โอ้
เดี๋ยวไอ้แม่ยายล้านเราสิมาพามาเก็บอยู่
เออเออ มันมาเออ
เพิ่น ผมว่ามันสิตายบ่ตายเลย
รุ่นที่แล้วมันว่ารุ่นอันนั้นบ่
แม่นแม่นอะตอนไหนมามันตัวน้อยๆเองเด้
เออ
มานี่เดี๋ยวนี้มันนั่นแล้ว อยู่ บุญโดนี่มันเขียเปาะ
เออโอ้ยเนาะ
เขือเปาะ
กินกับไอ้
แล้วขนาดโหระพาก็ยัง ปลูกเล่นๆ
กินกับหอยดองเนี่ยมันเสียไอ้
เก็บไปฝากพี่ดาวเลย
อืม
เพราะว่า มันเป็นหน่วยมันหลายแม่ เบิ่งกัน ยามมัน ปลูกถิ่มไว้มันก็พอได้กินอยู่พอได้ นั่นจักหน่อย เผาถ่านพร้อม
ติดกันเนาะกับหน้าแล้งเลย
โอ้ต่างกันเห็นจั่งซี้แล้วดีใจบ่ได้ไปหาหญ้ายากแม่
เออ หน้าแล้งเลยเด้หายากหา
แต่ว่า
ต้นนั่นเนาะ
อันนี้ผมตัดเด้นี่บางหันนี่โอ้ยาว ตัดให้งัวสองมื้อนี่มื้อเช้าวังมื้อเช้ามื้อวานนี่ บักนาวก็เป็นหมาก หลายแต่ว่าฝนส่งสิถิ่มช่วงอยู่นี่ ตอนฮอดอันนี้ หน่วย
อืม
ไผ่
ตอน
ตอน สิขยายพันธุ์
ไผหยังนะ
ไผ่กิมซุง ขยาย
แค่เอานี่มาห่มเดือนมาซะตัว
หุ้มให้มันเป็นหาก
โอ้
หุ้มเป็นหากเราก็ ตัด
บ่ได้กรีดคือพวกต้น
บัว
แค่เอาดินมาปะ
ตัด กาวข้าวนะ
อืมอืม
บากให้กันตัดเหยื่อน้ำเลี้ยงมัน
อืม
ให้ มันออกหากแล้วเราก็ตัด พอมันออกหากเรา ตัดนี่หนึ่งต้นตัดนี่ได้สองต้น
อืม
ซี้นะเป็นสองแยกออก เดี๋ยวให้แม่เรามา ครับ
ต้นแค่นี้ก็เป็นหมากเนาะ
ผมตอนออกมาเนี่ย ตอนออกมาจากต้นพุ่น ตอนออกมา เออ กำลังตอนไว้อยู่
ไอ้มันดกใบ บ่เป็นหมาก
เอ้า ลงดินบ่ จั่งซี้บ่
ลงท่อ ไอ้ท่อปูนน่ะ
มีอันนั้นบ่ ห้องบ่ อัน
ห้อง
ห้องติ
แต่ว่ามันบ่ทันถึงยามมันว่ะ
ไอ้หยุดหดน้ำมัน ให้มันใบมันเหี่ยว คือว่าน่ะ
ช่วงนี้มันฝนตกคือ
ตก <laughs> บ่เป็นหยัง
ให้เพียก